สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานbyครูโชคครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมารับฟัง อุบายธรรมะหลวงปู่มั่น บุคคลสำคัญสายสันติภาพโลก กับพุทโธที่หายไปท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่มั่นเป็นพระป่านะครับที่ปฏิบัติตน ตามแนวทางคำสอนอย่างเคร่งครัด และก็ยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรปฏิปทา จนได้รับการยกย่องนะครับจากผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายว่า เป็นพระผู้เลิศทางธุดงควัตร ท่านวางแนวทางในการปฏิบัติสมถะและก็วิปัสสนาครับตามหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แก่คนทั่วไปอย่างกว้างขวาง ก่อนที่จะกล่าวถึงประวัติอย่างลึกซึ้งนะครับขอเล่านิทานให้ฟังก่อน อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในระหว่างที่หลวงปู่มั่น ได้ปฏิบัติธรรม และก็ได้ธุดงค์ขึ้นไปทางภาคเหนือ หลวงปู่มั่นได้เข้าไปบิณฑบาตณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชาวเขาถามว่า ท่านพากันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ท่านบอกว่ามาบิณฑบาตเขา ชาวบ้านก็ใส่บาตรให้แต่เพียงเขาสุกเขาเปล่าเท่านั้น พอชาวบ้านบ่ฮู้จักกับพระรูปนี้ และก็ยังระแวงคิดว่าท่านมาทำลาย จึงได้ส่งคนไปแอบติดตาม สังเกตอยู่เป็นแรมเดือนครับ ว่าท่านที่มาอยู่ในหมู่บ้านนี้เพื่อสิ่งใด หลวงปู่ก็ได้ทราบเรื่องมาโดยตลอด และท่านก็สงสารชาวบ้านครับ กลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเช่นเดียวกัน จึงบอกพระที่มานำกันบ่ให้หนีไปที่อื่น แม้จะบิณฑบาตได้เฉพาะข้าวสุกก็ตาม บางมื้อบางวันได้ฉันบางวันก็ต้องอด ทั้งสององค์ก็บำเพ็ญภาวนาและก็เดินจงกรมตามปกติครับ หลังจากชาวบ้านสังเกตดูท่าทางของหลวงปู่มานานเป็นเดือน และก็เห็นว่าบ่น่าจะมีภัย จึงได้ส่งคนไปถามองค์หลวงปู่ว่า ท่านพักกันนั่งหลับตาแล้วก็เดินไปเดินมา พวกตู้เจ้าพักกันหาอีหยัง หลวงปู่มั่นท่านก็เลยบอกว่า พุทโธของเฮาหาย ชาวบ้านก็เลยถามต่อไปว่าพุทโธเป็นแบบใด ใช้กันผีได้บ่ขอให้พวกเขาช่วยหาได้บ่ หลวงปู่มั่นท่านก็ตอบว่า พุทโธเป็นดวงแก้ววิเศษ เป็นแก้วสารพัดนึก มีความสว่างไสว ถ้าชาวบ้านจะช่วยกันหา ก็ต้อง อาจจะพอได้เร็วขึ้น ชาวบ้านทั้งหลายครับก็พากันขันอาสา และก็ท่านก็ได้สอนพวกชาวบ้าน ให้ นึกถึงคำภาวนา นั่นก็คือคำว่าพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ จะว่าจะเป็นการนั่งหรือการหลับตาการเดินก็ได้ ให้นึกแต่พุทโธ อย่าไปนึกเรื่องอื่น หลวงปู่มั่นก็สอนว่าให้นั่งหรือเดิน 15-20 นาที สำหรับผู้ตามหาพุทโธทีแรก พอพุทโธบ่อยากให้พวกเฮาตามหาท่านโดน เพราะกลัวว่าจะเหนื่อย แล้วก็ตามหาพุทโธบ่ทัน หลวงปู่ได้สอนวิธีภาวนาเบื้องต้นนะครับให้แก่ พวกชาวบ้าน โดยที่ชาวบ้านนั้น บ่ฮู้ว่าเป็นการภาวนา ท่านสอนให้แต่ละคนแล้วก็ไปทำอยู่บ้าน ทำได้ตลอดเวลา พวกชาวบ้านก็ตั้งใจกันอีหลีอีหลอครับพี่น้อง เพียง 3-4 มือเป็นที่น่าอัศจรรย์ มีชายคนหนึ่งฝันว่าหลวงปู่นั้น เอาเทียนไปจุดสว่างไสว ไปติดบนหัวของเขา เขาก็ดีใจคักครับพี่น้อง พอฮู้ว่า จิตเกิดเป็นสมาธิขึ้นมา ชายคนนั้นได้มาเล่าให้หลวงปู่ฟัง ท่านก็ได้แนะวิธีภาวนาเพิ่มเติม จนเขาสามารถรู้ใจคนอื่นได้อีก รวมทั้งบอกว่าเขารู้เห็นจิตของหลวงปู่ และก็ของพระอีกรูปได้ชัดเจน หลวงปู่ก็เลยถามเขาเป็นที่เล่นที่จริงว่า จิตของท่านเป็นจังไร มีบาปหลายบ่ ชาวบ้านเขาก็ตอบว่า จิตของตู้เจ้า บ่มีจุด มีดวงเหลืออยู่แล้ว มีแต่ความสว่างไสวอย่างยิ่งอยู่ภายใน ตู้เจ้าเป็นผู้วิเศษที่สุด และก็บอกพวกเขาว่าตอนพวกท่านมาถาม ว่าหลวงปู่หายอีหยัง ตัวเจ้าก็บอกว่าพุทโธหาย บอกพวกเฮา ให้ซอยกันตามหา ความจริงแล้วตัวเจ้าเป็นพุทโธอยู่แล้ว บ่ได้หายไปไหน แต่เป็นอุบายฉลาดของตัวเจ้า ที่เมตตาสงสารพวกเฮา อยากให้พวกเฮาได้บุญมีความสุข และก็พบพุทโธดวงประเสริฐ อยู่ในใจตัวเอง มิใช่หาพุทโธให้ตัวเจ้า ชาวบ้านชาวเขาทั้งหลายครับก็กลายเป็นคนที่พูดจาฉะฉาน รู้อรรถรู้ธรรม เรื่องราวครับจึงได้กระจายไปทั่วหมู่บ้าน และชาวบ้านครับก็ต่างเดินทางมาให้หลวงปู่ได้อบรมสั่งสอน ร่วมทั้งอุปถาก ชาวบ้านพากันมาอุปถากหลวงปู่มั่นเป็นอย่างดี ทำให้หลวงปู่ต้องอยู่สั่งสอนพวกเขาโดนถึงเกือบปีครับ ก่อนท่านจะจากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ให้แก่พวกเขาชาวป่านั้นเป็นอย่างมาก จากอุบายของหลวงปู่มั่นที่อยากสอนให้ชาวบ้านที่บ่ฮู้ และก็บ่มีความเชื่อใดๆทำให้พวกเขาได้ฮู้จักธรรมะ และก็รักษาศีลฝึกสมาธิ นำไปสู่การมีปัญญา และก็ยังทำให้เขาเห็นว่าธรรมะ บ่ยากหรือซับซ้อน อย่างที่เฮาเข้าใจกัน พอแม้แต่คนชาวป่าชาวเขา ก็ยังเข้าถึงได้ ในฐานะที่เฮาเป็นชาวเมือง ควรเข้าใจหันมาสนใจ ปฏิบัติธรรมะ อาจจะเริ่มง่ายๆจากการนั่งนิ่งๆพุทโธ สัก3 นาทีนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทโธเล่าหาย โดยหลวงปู่มั่นครับในการใส่อุบายธรรมะ สอนชาวป่าชาวเขาจนสำเร็จ ต่อมาจะเป็นเรื่องพิจารณากรรมฐานหลวงปู่มั่นสอนหลวงปู่แหวน เหตุการณ์นี้ครับในพรรษาปีนั้น ได้จำพรรษา ร่วมกันกับหลวงปู่มั่น และกตาผาขาวอีกคนหนึ่ง การปรารภความเพียรในพรรษานั้น เป็นไปอย่างเต็มที่ พอมีหลวงปู่มั่นคอยควบคุมแนะนำ อุบายจิตภาวนาและการแนะนำ ให้ศิษย์ปฏิบัติภาวนานั้น หลวงปู่มั่นท่านจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่า จะให้ใช้บทพุทโธเป็นบทบริกรรม สำหรับผูกจิตก็ได้ เมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิแล้ว ให้วางบทบริกรรมเสีย แล้วก็พิจารณาร่างกายครั้งแรก ให้พิจารณาเพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เฮาสามารถที่จะเพ่งพิจารณาได้ อยากให้สะดวกในอาการ 32 เมื่อพิจารณาจนเกิดความชัดเจน กลับไปกลับมา หรือเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมแล้ว เมื่อหายสงสัยในจุดที่พิจารณานั้นแล้ว จึงค่อยเปลี่ยนเป็นจุดอื่นต่อไป อย่าพิจารณาเป็นวงกว้างทั้งร่างกาย เพราะปัญญายังบ่แก่กล้า ถ้าพิจารณาพร้อมกันที่เดียว ทั้งร่างกายความชัดเจนจะบ่ปรากฏ ต้องค่อยเป็นค่อยไป เมื่อพิจารณาจนเกิดความชำนาญแล้ว ถ้าเฮาเพ่งปัญญาลงไปจุดใดจุดหนึ่ง ความชัดเจนจากจุดอื่นๆครับก็จะปรากฏเป็นในเดียวกัน เมื่อพิจารณาพอสมควรแล้ว ให้น้อมจิตเข้าพักอยู่ในความสงบ เมื่อพักอยู่ในความสงบพอสมควร แล้วก็ให้ย้อนกลับออกมาพิจารณาร่างกายอีก ให้เจริญอยู่แบบนี้ จึงจะเจริญทางด้านปฏิบัติ เมื่อจิตมีความชำนาญเพียงพอแล้วครับ คำบริกรรมพุทโธกับบ่จำเป็น เพียงกำหนดจิต ก็จะสงบเข้าสู่สมาธิได้ทันที ผู้ที่ปฏิบัติจิตภาวนาครับ ถ้าส่งจิตออกไปภายนอก จากร่างกายแล้ว เป็นอันผิดทางมรรคภาวนา เพราะบรรดาพระธรรมคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนและประกาศพระศาสนา อยู่ตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้น แนวทางปฏิบัติ บ่ให้พ้นจากกาย กายจึงเป็นสนามรบ กายจึงเป็นยุทธภูมิ ที่ปัญญาจะต้องค้น เพื่อทำลายกิเลสและก็กองทุกข์ครับ ซึ่งจิตของเฮา ทำเป็นธนาคารเก็บสะสมไว้ หอบไว้ หาบไว้ หามไว้ หวังไว้จนนับภพนับชาติบ่ได้ สัตว์ทั้งหลายบ่ว่าชนิดไหนครับในสังสารวัฏนี้ ล้วนแต่ติดอยู่กับกาย กายทั้งสิ้นครับ ทำบุญทำบาปก็เพราะกายอันนี้ มีความรักมีความชัง มีความหวง มีความแหนก็เพราะกายอันนี้ เฮาสร้างทรัพย์สมบัติขึ้นมาก็เพราะกายอันนี้ เฮาประพฤติศีลประพฤติธรรมก็เพราะกายอันนี้ เฮาประพฤติผิดศีล เฮาประพฤติผิดธรรมก็เพราะกายอันนี้ ในพระพุทธศาสนาครับพระอุปัชฌาย์ ก่อนที่จะได้ผ่ากาสาวพัส แก่กุลบุตรผู้เขาขอบรรพชาอุปสมบท ก็สอนให้พิจารณาอย่างครับ พิจารณาผม พิจารณาขน พิจารณาเล็บ พิจารณาฟัน และก็พิจารณาหนัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นได้โดยง่าย เพราะเหตุหยัง เพราะกายนี้เป็นทั้งเหตุและก็เป็นทั้งผล เป็นมรรคเป็นผลจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นจากกายนี้แหละ กายนี้เป็นเหตุกายนี้เป็นผล เอากายนี้เป็นมรรค เครื่องดำเนินของจิต มันก็แพทย์ครับ แพทย์ทั้งหลายจะรักษาเยียวยาคนไข้ได้ ต้องเรียนร่างกายนี้ให้เข้าใจถึงกลไกทุกส่วน จึงจะสามารถรักษาคนไข้ได้ บ่ว่าทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน วงการแพทย์ จะทิ้งร่างกายไปบ่ได้ ถ้าวิชาแพทย์ทั้งการศึกษาระบบกลไกของร่างกายเสียแล้ว ก็เป็นอันศึกษาผิด วิชาการแพทย์ ทางสรีรวิทยา นักปฏิบัติธรรมถ้าละทิ้งการพิจารณาร่างกายเสียแล้ว จะเอาอีหยังมาเป็นเครื่องดำเนินมรรคผลปัญญา ร่างกายที่ประกอบขึ้นด้วยส่วนที่เป็นรูป และก็ส่วนที่เป็นนาม ถ้าผู้ปฏิบัติบ่พิจารณาให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ คำว่านิพพิทาวิราคะนั้น จะไปเบื่อหน่ายคลายกำหนัดอันหยัง นิโรธซึ่งเป็นตัวปัญญาจะไปดับทุกข์ได้ที่ไหน พอเฮาบ่เห็นทุกข์ที่เกิดของทุกข์ที่ดับของทุกข์ก็บ่ฮู้บ่เห็น พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระองค์ต้องพิจารณากายนี้เป็นเครื่องดำเนินมรรคปัญญา เพราะในอุทานธรรมบทอเนตชาติเป็นต้นนั้น พระองค์ได้ประจักษ์อย่างแน่นอนว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป พระองค์หักกงกรรมคืออวิชชาเสีย ความเกิดของพระองค์จึงบ่มีต่อไป กงกรรมคืออวิชชามันอยู่ที่ไส ถ้ามันมาอยู่ในจิตของเฮา จิตของเฮามันอยู่ไส จิตมันก็คือหนึ่งในห้าของปัญจขันธ์ อันเป็นหนึ่งของนามนั่นเอง ผู้ปฏิบัติต้องใคร่ครวญ พิจารณาอย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่า ดำเนินตามมรรคภาวนา บ่มีอารมณ์อย่างอื่นนอกจากกายนี้ ที่จะดำเนินมรรคภาวนาให้เกิดปัญญาขึ้นได้ หลวงปู่มั่นนั้นเวลาแนะนำสั่งสอนศิษย์ท่านบ่ค่อยอธิบายธรรมะให้พิสดารมากนัก โดยท่านให้เหตุผลว่า ถ้าอธิบายไปมากผู้ปฏิบัติมักไปติดคำพูด กลายเป็นสัญญา ต้องปฏิบัติให้ฮู้ให้เกิดแก่จิตแก่ใจของตนเอง จึงจะได้รู้ว่าคำว่าทุกข์นั้นเป็นแบบใด คำว่าสุขนั้นเป็นแบบใด คำว่าพุทธะ ธรรมะ สังฆะนั้นมีความหมายแบบใด สมาธิอย่างหยาบเป็นแบบใด สมาธิอย่างละเอียดเป็นแบบใด ปัญญาที่เกิดจากปัญญาเป็นแบบใด ปัญญาเกิดจากการภาวนาเป็นแบบใด เหล่านี้ผู้ปฏิบัติต้องทำให้เกิดมีขึ้นในตนเองจึงจะรู้ ถ้ามั่วถือเอาแต่คำอธิบายของครูบาอาจารย์ แล้วจิตก็ติดอยู่ในสัญญา บ่ก้าวหน้าในการภาวนา เพราะเหตุนั้น จึงบ่อธิบายแบบพิสดารมากมาย แนะนำให้ฮู้ทางแล้วต้องทำเอง เมื่อเกิดความขัดข้องจึงมารับคำแนะนำอีกครั้งหนึ่ง การปฏิบัติเช่นนี้เป็นผลดีแก่ศิษย์ผู้มุ่งปฏิวัติเพื่ออรรถเพื่อธรรมอย่างแท้จริง ดังนั้นการบำเพ็ญสมาธิภาวนาในพรรษานั้น จึงได้เร่งความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้รับความเยือกเย็นทางด้านจิตใจมากเป็นพิเศษ ทั้งนี้เพราะความเพียรเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีหลวงปู่มั่นเป็นตัวอย่างในการทำความเพียร โดยปกติองค์ท่านจะทำความเพียรเป็นประจำอิริยาบถ บ่ว่าท่านจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ต้องอยู่ด้วยการภาวนาทั้งสิ้น เรื่องนี้ท่านย้ำเตือนเสมอ บ่ให้ศิษย์ประมาทละความเพียร เฮาอยู่ร่วมกันกับท่าน ต้องเอาองค์ท่านเป็นตัวอย่าง ถึงแม้นว่าเฮาจะเฮ็ดบ่ได้อย่างท่านก็ตาม แต่ก็เป็นศิษย์มีครู มีแบบแผน มีแบบอย่าง มีตัวอย่างเป็นทางดำเนิน นั่นก็คือการภาวนาพุทโธครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นนะครับ เป็นบันทึกพระกรรมฐาน ตามแนวทางพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ฉบับที่ 6 สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ